ครับ วันนี้มาพบกับแรง Channel เบรกบ่ายสาม วันนี้แรงก็จะพาพี่น้องไปทักทาย เพื่อนร่วมงานที่เขานั่งอยู่โรงอาหารรอกินน้ำกันครับ ครับวันนี้ก็จะมาพาพาท่านผู้ชมมาทักทายเพื่อน อ่าวันนี้พักเบรกไหม เฮ้ยเฮ้ยเอาดีดิ น้องใหญ่
โอ้โหคนเยอะแยะ
อ่าน้องใหญ่ไม่ตอบ
แสดงเนี่ย ตั้งแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
น้องใหญ่ไม่ตอบไม่เป็นไรถามลูกพี่ดีกว่า สวัสดีครับลูกพี่
ครับ
พี่ก็เงียบอีกไปไปโรงอาหารกัน บ้า บ้า
ถ่ายรูป ถ่ายคุยอย่าง
ฮะ เอาวันนี้แรงก็จะพาท่านผู้ชมมากินน้ำนะ
อันนี้ไม่ถ่ายอะไรเนี่ย
ใครพี่แดง
แต่จีครับ
เขาทำยูทูบ เฮ้ยไม่ใช่ของผม
เอาของแกเหรอ
อ่าตอนนี้ก็มานั่งพักผ่อนซื้อน้ำมาแล้วเราก็มานั่งพักผ่อน ก็เบรกบ่ายสามก็เบรกไม่นานหรอกสิบนาที ก็มาพักผ่อน กินน้ำ แล้วก็ไปลงถัง
เอ่อเย็นนี้วันเสาร์ใช่ไหมครับ
อ่าวันเสาร์ครับ
แล้วพี่จะไปทำอะไรต่อครับช่วงเย็น
วันนี้ทำโอสี่ทุ่ม
อ๋อสี่ทุ่ม
พรุ่งนี้ก็มา
อืมพี่ขยันจังเลย
กินน้ำแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าไม่ขยันได้ไงช่วงนี้งานมันเยอะก็ต้องทำให้เขาหน่อยเพราะว่าเราเรามาทำงานไง
อ๋อ อืม
เราก็ต้องขยันหน่อยถ้าเหนื่อยก็ออก
แล้วเดือนนี้เอ่อปีใหม่เขาจะจัดอะไรมั่งครับ
ตอนนี้ก็ยังยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดหรือไม่จัดไม่รู้
อืมแล้วถ้ามีจัดนี้พี่จะทำคลิปต่อเพิ่มไหมครับเนี่ย
ก็ถ้าถ้ามีจัดก็จะทำให้ ทำคลิปให้ไอ้ท่านผู้ชมดูดูอีกรอบ
อืม แล้วเป็นไงครับช่วงนี้พี่ สบายดีไหมครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ก็ช่วงนี้ก็อากาศมันก็เปลี่ยนหนาวหนาวครับตอนเช้าเช้านี่หนาวเลย
หนาวแล้วไม่เห็นพี่ใส่เสื้อกันหนาวเลยอะ
<laughs> มันก็หนาวหนาวร้อนร้อนเนี่ยช่วงนี้ก็แหลกดี
อ๋อ
ครับ พอแล้ว อ่าก็พอแค่นี้นะพี่น้อง เดี๋ยว ไว้พ้อกันอากาศหน้าโอ้ยโอกาสหน้าอีก เอาไป